ขอบคุณมากครับคุณน้องแตงกวาสวัสดีครับพบกับผมป๋าแหงมและทีมงานที่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยตอนนี้ผมมาจู่โจมที่อบต.ทุ่งขนานจันทบุรีครับ ปี 2565 จังหวัดจันทบุรีมีเบี้ยประกันภัยรับรวมกว่า 7,764 ล้านบาทขยายตัวร้อยละ 1 ดร.ศิริพล ทวีชัยการเลขาธิการคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยคปภ.พร้อมด้วยนายมนต์สิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีเปิดอาคารที่ทำการสำนักงานคปภ.จังหวัดจันทบุรีแห่งใหม่ครับนำเทคโนโลยีการประกันภัยสมัยใหม่มาบริการประชาชนในทุกมิติโดยเฉพาะประกันภัยทุเรียนครับ ที่ตะเข็บชายแดนตำบลนาด้วงตำบลนาดอกคำตำบลท่าสะอาดตำบลท่าสวรรค์อำเภอนาด้วงจังหวัดเลยพันเอกอภิชาติรานอกรองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 28 รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดเลยลงพื้นที่พบปะตรวจเยี่ยมให้กำลังใจชาวบ้าน4ตำบลครับที่เข้าร่วมฝึกทบทวนชุดรักษาความสงบเรียบร้อยภายในหมู่บ้านเตรียมความพร้อมดูแลความปลอดภัยสนับสนุนเจ้าหน้าที่ของรัฐช่วงเทศกาลวันออกพรรษาครับ
Okay.
นายพิพัฒน์ รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเป็นประธานจัดการประชุมวิชาการประกันสังคมประจำปี 2566 ภายใต้หัวข้อ SSO Innovative and Data Driven 33 ปีก้าวสู่องค์กรแห่งนวัตกรรมพร้อมมอบนโยบายการขับเคลื่อนกระทรวงแรงงานเข้าสู่กระทรวงเศรษฐกิจให้กับผู้เข้าร่วมประชุม 450 คนครับด้านนายบุญสงฆ์ ทัพชัยยุทธเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมบอกว่าอีก2วันนะคือวันที่31ตุลาคมนี้จะหมดเขตลงทะเบียนใช้สิทธิและสมัครเป็นผู้รับเลือกตั้งผู้แทนฝ่ายนายจ้างและผู้แทนฝ่ายประกันตนเป็นกรรมการในคณะกรรมการประกันสังคมไปเลือกตั้งในวันอาทิตย์ที่24ธันวาคม 2566 สอบถามโทร 029562222 เว็บไซต์ www.sso.go.th หรือที่สำนักงานประกันสังคมพื้นที่จังหวัดทั่วประเทศครับ ผลจากคำสั่งหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติที่ 36/2559 สั่งณวันที่ 5 กรกฎาคม พ.ศ. 2559 เรื่องมาตรการในการแก้ไขปัญหาการครอบครองที่ดินในเขตปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมโดยมิชอบกฎหมายยึดคืนที่ดินเพื่อนำมาแจกจ่ายกับชาวบ้านเกษตรกรที่ยากไร้นะครับร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์บอกว่าต่อมาเมื่อวันที่ 5 ธันวาคม 2566 กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ทำ MOU กับ 1. สำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม 2. สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ 3. สำนักงานปลัดกระทรวงพลังงาน 4. กรมชลประทาน 5. กรมทรัพยากรน้ำ 6. กรมทรัพยากรน้ำบาดาล 7. กรมพัฒนาที่ดิน 8. กรมโยธาธิการและผังเมือง 9. กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น 10. กรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงาน 11. สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัล 12. สำนักงานคณะกรรมการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น 13. สถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำองค์การมหาชน 14. สถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนองค์การมหาชน 15. การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคและ 16 นะครับมูลนิธิปิดทองหลังพระสืบสานแนวพระราชดำริทั้ง 16 หน่วยงานนี้นะครับจะทำงานเชิงบูรณาการอาทิเช่นเสริมศักยภาพแหล่งน้ำพัฒนาอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรดินพร้อมกับส่งเสริมและพัฒนาอาชีพสวัสดิการสังคมและก็พัฒนาคุณภาพชีวิตให้แก่เกษตรกรในพื้นที่ครับในส่วนของสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนหรือพอช.ได้ช่วยสนับสนุนงบประมาณ 40,000 บาทในการสร้างที่อยู่อาศัยครับช่วงถามแรงตอบแรงพอช.ให้วัสดุมูลค่า 40,000 บาทสร้างบ้านส่วนเกษตรกรสมาชิกสมทบเข้าระบบสหกรณ์ 4,000 บาทฟังท่านร้อยเอกธรรมนัสจะหาเงินสมทบช่วยอีกครับ
พอชดูแลหลังคาดูแลโครงสร้างพื้นฐานในงบประมาณที่อยู่ในกรอบของกฎหมายสปก.เราไปเสริมภาคเอกชนก็มาเสริมเรื่องพัสดุ อาจจะทำให้บ้านมันน่าอยู่ขึ้นมากกว่าเดิม
สปก.ให้ที่ดินพอช.ให้บ้านรวม 16 หน่วยงานสร้างโอกาสท่านร้อยเอกธรรมนัสหาเงินหาทุนเพิ่มทุกฝ่ายช่วยชาวบ้านช่วยชาติบูรณาการนะครับเจ้านายปูนปูน